คือพ่อนี่คือตลกมาตั้งแต่ตอน11ขวบเลยเหรอ
หน้าเหี้ยอย่างงี้เป็นตัวอะไรไม่ได้หรอก
<laughs> อยากให้เล่าตอนแม่เอามีดแทงพ่อค่อมค่ะ
แม่เล่าเลยเล่าให้ละเอียดยิบเลยแผลให้
โอ้ย
นี่
ดู
แผ่มาเลยเหมือนคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะฮะ
นี่แผล ซ่อนเงิน
อ้าวทำไมรู้เนี่ย
คนอยากจะรู้ไง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ครับ
IceBank Diary ครับและคลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมากๆ
อะไร
Q&A พ่อ
อืม
ก็คือให้ทางแฟนๆเนี่ยพิมพ์คำถามเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราก็จะตอบเป็นข้อๆไปพ่อโอเค
อันนี้คือคำถามจากแฟนคลับของคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะที่ถามเข้ามาที่เราเคยถามไว้ว่าใครอยากถามอะไรฝากคำถามไว้ใต้รูป
อ่า ใครเขาอยากรู้เรื่องครอบครัวฉันนักหนาเนี่ยฮะอยากรู้จริงๆทำไมอยากรู้เขาเรื่องครอบครัวของฉันปล่อยฉันบ้างอย่าอยากรู้ทุกเรื่องแต่ถ้าอยากรู้อะมา
เอ
จะตอบให้จะตอบให้
อเขาตอบแล้วมา
โอเค
มา
ถ้าเกิดถามคำถามไปเนี่ยเราจะได้คำตอบที่เป็นเรื่องจริงไหมพ่อ
จริงต่อให้จริงเลย
อันไหนไม่ได้เดี๋ยวผมไปตัดออกให้
โอเค
<laughs> คำถามแรกครับถามว่าน้าค่อมเข้าวงการตลกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
โอ้
มาเล่นตลกตอนอายุเกือบ30แล้ว
ก่อนหน้านั้นเป็นอะไร
เป็นลิเกมาก่อนโอ้ลิเกมาตั้งแต่เด็กแล้ว11 12
เฮ้ย
อุ้ยเก่ง
11 12เป็นลิเกแล้วคือเป็นเราเล่นเป็นตัวอะไรในลิเก
ตัวโจ๊กนี่แหละตัวตลกนี่แหละ
คือพ่อนี่คือตลกมาตั้งแต่ตอน11ขวบเลยเหรอ
หน้าเหี้ยอย่างงี้เป็นตัวอะไรไม่ได้หรอก
หล่อหน้าเพลียหน้าเพลีย
รอ
ไม่เพลียเหี้ยนี่แหละลูก
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้ว่าหน้าเมื่อก่อนเป็นยังไง ไปกันต่อนะฮะจากคนเดิมนี่แหละแต่เขามีหลายคำถามนะ
เขาว่างแล้วไงคนนี้
แล้วผลงานชิ้นแรกหรือผลงานแจ้งเกิดคือเรื่องไหนคะ
7ประจัญบาน
เรื่อง7ประจัญบานถ้าเป็นเรื่องแรกมาถ้าเป็นเรื่องแรกคือ7ประจัญบานใช่เปล่าวะเรียกไปจำหัวคนไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ เขาเล่นเป็นอะไรนะ
ไอ้จุก
จุกเบี้ยวสกุลคือหนังเรื่องนั้นน่ะเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้พ่อโกนหัวเลยนะ
ใช่ไว้ตรงนี้มาตลอดเลย
คือก่อนหน้านี้ถ้าเราเคยเห็นคลิปเก่าๆพ่อเล่นคาเฟ่พ่อเล่นลิเกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสมัยก่อนเขาฮิตกันนะพ่อ
ไว้ลากใส่ ใช่ รอจวด
ของแบงก์ก็มีนะเดี๋ยวเอารูปแบงก์กับรูปพ่อขึ้นคู่กันอ่ะดู
ใช่ไหม จนเรื่องนี้
น้าค่อมโกนหัวได้ไหมโกนได้แต่เขาให้ตังค์ไง โกนหัวโกนหัว
แล้วถ้ามีหนังมาอีกเรื่องหนึ่งบอกว่าให้ไว้ผมยาวทรงเดิมให้ตังค์กัน
ก็ ให้แม่งรอแต่เป็นปีอ่ะ เนี่ยพอโกนแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ขึ้นเลย
มันก็เลยเป็นทรงนี้มาตลอด
ใช่พี่โน้ตบอกไว้อย่างเงี้ยดีโง่เฮงมันเปิดมึงไม่ต้องไว้ผมแล้ว
แล้วเรื่องไหนที่ทำให้พ่อเนี่ยมีชื่อเสียงรู้สึกเฮ้ยคนไม่ไปถึง
เฮ้ยดังจากเรื่องนี้แหละ
น่าจะเป็นแสบสนิท
แสบสนิท
ใช่
แสบสนิทใช่
คนฮือฮาเนาะ
อันนี้
จะบอกว่าแสบสนิทเนี่ยเป็นยุคหลังกว่า7ประจัญบานเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่
เยอะเลย
กี่ปีประมาณกี่ปี
ประมาณ5 ปี 5-6 ปี
เพราะว่าคนที่ถามมาเนี่ยเขาถามว่าเท่าที่จำความได้ไม่ว่าจะดูกี่เรื่อง ก็ขำตามน้ำหมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อฮะคุณเตยณัฐการนะครับ
ส่วนมากผู้หญิงจะถามพ่องั้นเลยนะ
ใช่เพราะว่าแฟนคลับพ่อเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงสักประมาณ 60%
ใช่
อยากให้เล่าตอนแม่เอามีดแทงพ่อค่อมค่ะ
แม่เล่าเลยเล่าให้ละเอียดยิบเลยจำได้ปะ
คือเหตุการณ์วันนั้นอะไปเล่นตลกกลับมาบ้านเกือบ6 โมงเช้า
เมื่อเราเล่นกี่ที่ทำไมเรากลับเช้า
อุ้ย
ตื่นตี 5นะพอจะเลิกก็นั่งคุยกันอะกลับบ้านเกือบ6 โมงอะ
ไม่แต่คือพ่อกลับ6 โมงเช้าเป็นปกติอยู่แล้วใช่ปะ
ไม่ก็ไม่ปกติวันนั้นกลับสายนั่งคุยที่พระราม 9จำได้แม่เขานั่งรออยู่เลยเขาไม่นอนก็ตื่นมาหลายตื่นแล้วไม่เจอไม่กลับมาทีไงมึงไปทำงานมาเนี่ยเหนื่อย เธอจะมาถามมันจะไปเล่นที่ไหนไม่มีเรื่องอื่นพวกนี้ขึ้นเสียง
หมายถึงพ่อขึ้นเสียงใส่เขา
เขาก็ขึ้นเสียงทำไมขึ้นเสียงทำไมขึ้นเสียงทำไมปากนี่แล้วเดี๋ยวแทงเลยเขาถือมีดปอกผลไม้อยู่
เขาถือมีดปอกผลไม้ตอน6 โมงเช้าทำไมพ่อเขาปอกอะไรอยู่ตอน
เขา กำลังจะทำกับข้าวให้ลูกไง
อ๋อ
ลูกไปโรงเรียน 3 คนน่ะปากดีแล้วเดี๋ยวแทงบอกจะแทงก็แทงเลยสิเขาก็แทงเลยแค่นี้
ก็คือแบบว่าปากดีเหรอเดี๋ยวแทงเลย
เราก็สวนเลยแทงเลยสิเขาแทงปักแต่เขาไม่ตั้งใจแทงนะเขาทิ่มเฉยๆอย่างเงี้ยแค่เอามีดวางเงี้ย
เหมือนอารมณ์แบบมาวางนี้
แต่มีดมันแหลมไงมีดปอกผลไม้อ่ะ
มันก็ซวบเลยดิ
แล้วเข้าไปเกือบนี้ขนาดนี้
แล้วคาป่ะคาอยู่ที่หลังไหม
นี่ไง แผลยังอยู่เปิดแผล
แผลไม่แผลไหม
มี
แถมมีดู
โอ้ย
นี่
แผลมาเลย
นี่แผล
เหมือน
เรื่องแทงฉันไม่ได้ใจร้ายอะไรขนาดนั้นฉันจะบอกให้นะแต่มึงคนยั่วประสาทน่ะ
อืม เออทำไมถึงยั่วประสาท
ค่ะ ถ้าเรื่องจริงนะถ้าฟังฉันแต่นั่นน่ะคือเขาจำอะไรไม่ค่อยได้แต่จำตอนที่เมียแทงได้อย่างเดียว
เขาก็แทงเลย
ต้นตำรับเลยคือต้องฉันต้องเออ
ต้องฉัน เมื่อก่อนไงสมัยเนี้ยฉันก็เป็นเทพีตำบลนะฉันก็สวยนะ
อ่าดู
เออฉันดูฉันนะ
นี่ดูนางให้ดูแม่
เอ
เออ
อ นั่นแหละเขาก็ขี้หึงขี้หวงนี่เดินผ่านยามยังไม่ได้เลยแม่งหึงไปทั่ว
เนี่ย
อ๋อคือแม่แทงเขาเพราะเขาหึงแม่เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่หรอกเข้าไปคุยโทรศัพท์ร้องเพลงในห้องน้ำยังไม่ได้เลยแม่งยังหาว่าคุยกับผู้ชายเลยคุยครับโทรศัพท์คุยใครคุยใครเนี่ยนั่นเราก็เลยบอกทำไมจะทำอะไรนักหนาอย่างนั้นอย่างนี้
เออ เออ
ก็พูดมาเธอไม่รักฉันแล้วไงนะฉันนี่อะไรรำคาญอะไรอย่างเงี้ยถ้าเธอไม่รักฉันแทงฉันเลยแทงฉันเลย
เออ
แบบนี้พอดีก็ถือมีดปอกผลไม้อยู่อ่ะบอกให้กูแทงบอกกูแทงกูก็แทงเลย
เอออุ้ยคนละเรื่องกับที่พ่อเล่าเมื่อวาน
เอ้ย
อย่าไปฟังอย่าไปฟังอย่าไปฟังนี่เรื่องจริงเอาที่ฉันเอางี้ดีกว่าไปถามที่ลูก3
เลยอ่ะ
คนนี่ชื่ออะไรมั่งมันยังจำชื่อลูกไม่ได้เลย
จริงไหมเนี่ย
เอ้ยชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อจริงอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าบอกก่อนเลยนะว่าพ่อเนี่ยเขาจะเป็นคนขี้หวงแม่จริงๆตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนอะแม่เนอะ
โอ้ ใช่
พอโดนแทงเสร็จแล้วพ่อไปโรงพยาบาลไหม
ไปโรงพยาบาลคลินิกไปคลินิกไปหาเขาเย็บให้เขาถามคู่กรณีก็ไม่บอกเขาบอก
ก็ ไม่ทำไมถึงไม่พูดเขินอายหรือว่ารักเมีย
เดี๋ยวถึงตำรวจแล้วเกรงใจเมียเขา
เออ
ปล่อยเขา เพราะว่าเลิกกันไม่ได้ก็ต้องปล่อยหนึ่งจะเลิกกันกลัวลูกอดตายสมมติว่าเราตีเขาเนี่ย
อ่า
ผู้หญิงก็สู้ผู้ชายไม่ได้หรอก
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราตีเขาแล้วถ้าไม่เลิกเงี้ยอย่าตีเลยถ้าตีแล้วเลิกโอเคเข้าใจป่ะ
นี่ดู อืม
แล้วลูก3 คนกำลังเรียนเลยใครจะเลี้ยงลูกอ่ะเพราะเราหาเงินคนเดียว
อ่า ตอนนั้นคนนี้อายุประมาณเท่าไหร่ที่โดนแทง
โตแล้ว
ประถมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารู้เรื่องนะดิแล้วอยู่ในเหตุการณ์ด้วยป่ะ
จำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้แล้วนะพ่อ
หลับหมดลูกอยู่ในห้อง
เออเช้า
อ๋อลูกอยู่ในห้องคือยังโชคดีที่ไม่มีเด็กๆอยู่ในเหตุการณ์
อยู่ในห้อง
เดี๋ยวเราไปคำถามต่อไปกันนะฮะ จากคุณ The Best นะฮะ
มันว่างนักไง
อยากทราบว่าน้าค่อมมีงานอดิเรกทำไหม ถ้ามีเหตุผลที่ชอบทำเพราะอะไร
งานอดิเรกเหรองานอดิเรกเป็นงานไร้สาระไร้สาระคืออะไรเนี่ยตอกชั้นรองเท้า ตอกชั้นข้างบ้านบอกชั้นรองเท้าสวยจังเลยนะทำให้เขาหมดเนี่ยแทบทั้งซอยเลยทำให้เขาหมด
ชอบต่อนู่นต่อนี่พวกลังไม้พวกโต๊ะพวกอะไรทุกตู้รองเท้าอะไรเงี้ยชอบประดิษฐ์แต่ทำไม่สวยเข้ามุมไม่เป็นแต่ทำนั่งได้ใช้ได้
เออ
อ๋อผลงานที่ภูมิใจสุดคืออันไหน
โดนด่าทุกชิ้นผลงานที่ภูมิใจสุดคือโดนด่าทุกชิ้น
ถามบ้านเจ้าบอลน่ะคือตอนนี้ทุกวันเนี่ยจ้าบ้านเจ้าบอลนี่ทั้งชั้นรองเท้าทั้งตู้กับข้าวทั้งชั้นวางเตาแก๊สเต็มหมดเลยบ้านเจ้าบอลน่ะดูทุกวันนี้เดี๋ยวบ้านเจ้าบอลน่ะปวกแดงทั้งบ้านแล้ว ไปดูเอา
นี่
ดูค่ะตู้วาง
อันนี้ก่อนที่มันจะไป
วางเตาแก๊ส
แต่เมื่อกี้18 ชั่วโมงที่แล้ว
ฉันพูดผิดที่ไหนแหละตู้วางเตาแก๊สเดี๋ยวไปดูชั้นรองเท้านี่ตู้วางจานเขา
แม่พาไปดูหน่อยใช้รองเท้าอยู่
มาดูมาดูมาดูแล้วจะหาว่าฉันพูดไม่จริงดู แล้วมาดูเนี่ยบ้านเจ้าบอลเนี่ยปวกแดงครึ่งบ้านแล้ว นี่นี่
ตัวยาวตัวยาว
นี่ ดูดู
ที่สว่าง
ดูดูดูนี่
นี่ของอะไร นี่เหรอ
แก่ตายอ่ะเวลาแก่ขึ้นมาไม่ต้องกลัวว่าฉันไปไว้บ้านพักคุณชรา
เออเนี่ยขนาดนี้ขนาดนี้
ต้อง
นี่มีอาชีพไปทำแล้ว
มีงานทำแล้วเนาะ
มีอาชีพไปทำนี่อีกอันนึงอยู่ในห้องครัวในห้องครัว อีกอันนึงโอ้โห
พ่อ พ่อ
อาคุณ เซฮายหน่อยแล้ว
ของดีนะ
เมียด่าตลอดอ่ะ
แต่ก็ยังทำอยู่
ก็ทำอยู่
เพราะอะไรอ่ะ
เราชอบไงมันว่างอ่ะ
คือจะบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นมือถือ
เล่นไม่เป็นเพราะอ่านหนังสือไม่ออกที่สำคัญคือชอบล้างรถ
ไม่ อ่า
เอ อชอบล้างรถนี่แบบโห
ล้างรถนี่ล้างหมดแล้วไม่ล้างคันเดียวล้างทั้งบ้านอ่ะ
ล้างทั้งบ้าน
ล้างแล้วก็ด่าลูกด่าลูกเมียด่าไม่ได้ไงด่าลูกอ่ะมึงขับรถยังไงมึงไม่ล้างไม่ถูกันเลย
อ่ะมาถึงอันนี้แล้วคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะฮะ
ซ่อนเงิน
อ้าวทำไมรู้เนี่ย
คนอยากจะรู้ไง
อมตังซ่อนตังค์มาตั้งเท่าไหร่เนี่ยไปทำรถเนี่ยฮะเมื่อก่อนนี่นำซ่อนในกระปุกเกียร์ซ่อนซ่อนซ่อนทุกอย่างอะซ่อนในกล่องเครื่องมือก็ซ่อนหมดเดี๋ยวนี้ไม่เอาคนละปล่อยตามแต่เรื่อง
อ๋อแบบ
ถามว่าซ่อนจริงไหมซ่อนจริงครับไม่มุกเพราะว่าเมียเดี๋ยวให้หมดแล้วขอยาก
เพราะว่าเราหาเงินมาปุ๊บเนี่ยเราให้เมียหมดเลย
ใช่
และ
ดูไว้แบงค์ดูไว้แบงค์ฟังไว้แบงค์
เคยเจอเยอะสุดเท่าไหร่แม่
2-3 หมื่น 4-5 หมื่นเจอหมดโอ้
สี่ห้าหมื่นเป็นเงินสดเหรอแม่
แบงค์ใช้คำว่าสมัยก่อนด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่
กี่ปีประมาณ
ก็ประมาณเราเรียนมหาลัยอ่ะทั้งแบบเป็นประถมอะไรอย่างนี้เลย
เป็น10 ปีอะเมื่อสมัยก่อน10 ปีอะโอ้ย
โอ
4-5 หมื่น้นี่เยอะมากเลยนะเธอ
เลือดขึ้นหน้าเลยไหมเลือดขึ้นหน้าเข้า
ใช่เยอะนะ
โอ้โหปี๊ดเลยสมองฉันเนี่ยนะเส้นเลือดฝอยฉันเนี่ยเต้นดิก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 เลย
มาแบบ โกรธอ่ะ
แล้วแม่ทำยังไง
ทำยังไงฉันก็เก็บใส่กระเป๋าฉันเราคุยกันแล้วตกลงกันแล้วอย่าซ่อนเงินฉันนะ
เออ อืม
แต่ถ้าซ่อนนะถ้าฉันหาเจอเมื่อไหร่โวยวายไม่ได้นะถ้าโวยวายมันตียิ่งลูกเลยนะจะบอกให้นะ
โอ้
มันตียิ่งลูกเลยนะ
สนุกมากเวลาแม่ตีพ่อ
เออ ตียิ่งลูกเลยนะ
คือเมื่อก่อนแม่ตีเขานี่แม่ใช้อะไรตี
ไปโหลดอะไรฟ้าอะไรได้เข็มขัดฉันก็พันมือมาแล้ว
แม่ใช้เข็มขัดฟันมือนะแม่เนอะ
ขันฉันก็มาแล้ว โอ้
ฟาดเข็มขัดกระป๋องแป้งขันนี่แบบ
เข็มขัดก็มาแล้วกระป๋องฟ้าโอ้โหเป็นโอ้โหเป็นอาวุธชิ้นดีของฉันดีจังเลยจะบอกให้
แล้วคือเวลาแม่ตีพ่อสมัยก่อนอะคือสมัยก่อนผัวเมียทะเลาะกันนะแม่เนอะลูกนี่เก็บตัวเข้าห้องนะ
ใช่
เราจะขอทำนู่นทำนี่เขาจะบ่นหน่อยแต่เขาให้สมมติว่าเราจะเปลี่ยนรถเงี้ยเขาบอกให้ใช้ไปก่อนดิมันยังใช้ได้มันจะตกรุ่นแล้วก็รีบเปลี่ยนซะก่อนส่วนมากซ่อนมาไม่ทำอะไรหรอกไว้แต่งรถมั่งเป็นคนชอบแต่งรถบางทีก็ซื้อรถให้เมีย
ผมอะสงสัยอย่างพ่อซ่อนเงินน่ะล่าสุดอะได้ข่าวมาว่าเงินที่ซ่อนเนี่ยมันชอบหายด้วยจริงไหม
หายบ่อย
เราไปลืมไว้ที่อื่นหรือเปล่า
ไม่รู้จำไม่ได้
เคยหายเยอะสุดเท่าไหร่
แล้วก็มาโทษลูกว่าลูกเอาไป
เออแล้วก็มาทอดลูกหาลูกออกไปลูกก็มานั่งร้องไห้
แล้วก็มาโทษคนอื่น แล้วเราเป็นคนเดียวที่อยู่ใกล้ชิดเขาที่สุดเราก็ต้องมา
อ่า
เออ
ซวยตลอด
อ่า
10 ครั้งนี่โดนตลอดเลยทุกครั้งทั้งที่ไม่ได้เอาไปเลย
หายทีไรก็ต้องถามก่อนเห็นเงินพ่อไหม
เออ
แล้วโค้กเอาไปไหมโค้กเคยเอาไปไหม
โค้ง
ไม่จะไปทำไมเขาขอได้มากกว่าที่ขโมยอีก
เคยขอเยอะสุดเท่าไหร่
ไม่กี่ร้อยเอง
โอ้ยถุย
ไม่กี่ร้อย
ไม่กี่ร้อยคือ
200
เวอร์
เหมือนไอ้ขอได้200
200ให้200
แค่นั้นเอง
ไม่พ่อไม่ให้เยอะกว่านั้นเลยเหรอ
ไม่ให้ซื้ออะไรซื้อให้เอง
ไม่มีแบบว่าพ่อวันนี้วันเกิดขอสัก10,000อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีเขาไม่เคยขอ
ไม่มีก้อนใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาไม่เคยขอ
มีก็ไม่ให้ มีก็ไม่ให้
แล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาพ่อจะซ่อนเงินวันหลังพ่อโทรมาบอกผมไว้ก่อนก็ได้
มึงตัวสำคัญเลย
<laughs> ตัวบอกแม่เลย
เงินที่ซ่อนเอาไว้เนี่ยซื้อรถซื้ออะไรให้ลูกหมดอ่ะ
เออจะ นี่ลูกคนนี้ยังไม่ได้มอไซค์นะพ่อ
มันขี่ไม่ได้ขี่ไม่เป็น
มาถึงคำถามนี้
เขาถามว่า
ผมไม่ได้ถามพ่อนะถามว่าน้าค่อมเคยจีบเด็กที่คาเฟ่ไหม
ไม่รู้อะไอ้เรื่องที่เขาจีบจะไปจีบนักร้องจีบเด็กเสิร์ฟอะไรไม่เคยรู้นะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่ก็จะไปคาเฟ่
ใช่
กับพ่อบ่อยๆบ่อยๆ
เราด้วยไอ้ด้วย
ก็คือจะไม่รอดพ้นสายตาเราแล้วถ้าเรานั่งอยู่นี่ผัวนั่งอยู่นี่ถ้ามีนักร้องเนี่ยนะเดินผ่านนะแค่ผัวมองฉันฟ้าจานนะตบผัวแล้ว ก็เลยไม่ค่อยมีแต่ผัวอ๋อ
แบงก์ก็เป็นนะแบงก์ก็โดนนะแต่ว่าแบงก์ไม่ทำอย่างนี้เวลาแบบเดินแบบทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ถ้าเกิดผู้หญิงเดินผ่านนะแม่นะไอ้แบงก์เป็นอย่างนี้เลย
เออ เออ เออ
คือเก็บสายตาตัวเองก่อน
ใช
นี่ถือ่ว่าฉลาด
ใช่
เราก้มไปดูมือถือก่อนเลยไงเพราะในมือถือมีรูปผู้หญิงที่ดีกว่านั้น
เออ เอ้ย
มาถึงคำถามต่อไปฮะเขาถามว่า safe zone ของพ่อค่อมเวลาแม่เอ๋ดุอยู่ตรงไหนคะ safe zone คือสมมุติว่าโดนด่า
อ๋อ
โดนว่าอะไรเงี้ย
แล้วบ้านเราจะมีสองโซนใช่ไหมโซน่มาเป็นดูทีวีระเบียงโถงอเนกประสงค์อะไรเนี่ยแต่ที่ประจำของแม่คือแม่ก็จะชอบนั่งเล่นเกมดูโทรทัศน์กับแม่ตรงโต๊ะกินข้าวคือที่ประจำรอบไหนโดนโดดที่ขัดใจและโดนดุเขาก็จะนั่นเลยจะไม่โผล่มาให้ฉันเห็นหน้าเลยถ้าฉันไม่เรียกเก็บตัว
ใช อืม ใช่ เก็บตัวเองเก็บตัวเองโดยอัตโนมัติ
เก็บตัวเก็บตัว
พ่อ
ไม่อยู่ตรงไหนคือเดินออกไปข้างนอกเลย
ออกนอกบ้านไปเลยเหรอวะ
ใช่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถออกไปเลยแล้วเดี๋ยวก็กลับมา
แล้วกลับมาแล้วเวลาเขาใจเย็นแล้วก็ค่อย
ค่อยเข้าไปคุยเขา
โอเค
เพราะเมียเขาโมโหง่าย
แล้วก็ลงง่ายไม่ได้โมโหนานใช่ไหม
ใช่ อ่า
โอ้โห
แม่คิดว่าตอนนี้พ่ออะหล่อไหม
สำหรับเราเราคนเป็นเมียนั่นคือสามีของเราเรามองคนอื่นอ่านว่าหล่อคนนู้นก็หล่อคนนี้ก็หล่อแต่ใครก็สู้ผัวเราไม่ได้
เนอะ
หัวเราหล่อที่สุด
ใช่หนูก็ว่ายิ่งตอนเนี้ยพ่อยิ่งหล่อเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ใช่ ใช่
คือเขาออกกำลังกายนะแม่
ใช่โอ้โห
โหแล้วหน้าเขาแบบ
เลือดฝาดแก้มนี่นะแดงกว่าฉันในทุกวันนี้
อันนี้จากคุณอีกคนหนึ่งนะฮะถามว่าน้าค่อมกับแม่เอ๋มีลูกกี่คนคะ
เรามีลูกด้วยกัน3 คนค่ะ
อืม
คนโตเป็นผู้หญิงซึ่งนี่ไง
ไอ
และไอ้คนที่สองคนที่สามเป็นผู้ชายชื่อโค้ก แล้วคนที่สามชื่อเอ
คำถามต่อไปฮะถามว่าจริงไหมครับที่น้าค่อมตอนเด็กๆฟันไม่เหยินมาเหยินตอนเข้าวงการ
เหยินตั้งแต่เด็กแล้ว ออกมาก็เหยินแล้ว
คือเมื่อก่อนกับตอนนี้ก็คือเท่านี้มาตลอด
มันก็เป็นแบบนี้ตลอดอ่ะ
ไม่เคยแบบเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่คนบ้าจะมาดึงฟันเหยิน
มีคำถามหนึ่งถามว่ามีคนมาจ้างพ่อเป็นพรีเซนเตอร์ร้านทำฟันหลักล้านนะให้ฟันหายเหยินเนี่ยโอเคไหม
มันก็ได้เท่านั้นน่ะแล้วหากินไม่ได้ตลอดชีวิต
อ๋อพ่อคิดว่าอันนี้มันเป็นเอกลักษณ์นะ
คือคนเรามันเป็นอาชีพใช่ไหมใครก็เรียกน้าค่อมน้าค่อมฟันเหยินอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าไปหล่อซะแล้วก็จบแล้วขนาดผมยังไม่อยากไว้เลยเรามีเมียแล้วไม่ต้องหล่อแล้วปล่อยแล้ว
ว่า ไม่แล้วเวลามีคนเรียกเราว่าไอเหยินไอเหยินอย่างเงี้ยโกรธไหม
ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธเพราะเรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วใช่ไหมพ่อ
มันใช่ใช่ใช่เกลียดที่มันมาเรียกว่าสวัสดีครับน้าหนงเงี้ยอย่างเงี้ยเกลียดขอบอกไว้เลยว่าไม่ได้
ทำเพื่อนะ
ไม่ตลกนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ผมซีเรียสมากเลยมาเรียกอ้าวน้าหนงน้ามัมเนี่ย
เออแต่
คนหัวโล้
มัมพ่อไอ้สัตว์กูหน้าตางี้มาเรียกหนงมัม
เนาะ
ไม่มีมารยาทอ่ะ
และนี่อย่างน้าค่อมถ่ายรูปหน่อยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอามา
มันพักผ่อน
แอคไม่ใช่เอากล้องให้เราถ่ายอย่างเงี้ย
หมาย
อ๋อ
อันนี้ถือ
ถึงว่าให้ถ่ายเขาอะเหรอ
อย่างนี้ถือว่ากวนตีนเนี่ยไม่คุยด้วยเลย
แบบ เออเข้าใจเข้าใจ
คือจะบอกว่าหลายคนชอบเข้าใจว่าพอเป็นตลกแล้วเล่นตลกได้แต่จริงๆแล้วคือมันก็มีบางจังหวะที่เขารู้สึกว่าไม่ใช่การทำงานอ่ะนะ
เป็นตัวตัวเองอะครับหลานไม่ชอบแล้ว
หลานไม่โอเคคนต่อไปกันฮะถามว่าให้น้าค่อมหอมแม่เอ๋ให้ดูหน่อยครับผมไม่เคยเห็นเลยแบบ
มึงว่างนักมึงไง เข้าไปหอยมันได้ถีบหน้าเอา มันหมดยุคแล้วที่อยู่กันแบบเพื่อนแล้ว
กี่ปีแล้ว
โอ้โหตั้งแต่คลอดลูกมาก็หลายปีแล้ว
นะ
35 36มากกว่า
ในเมื่อหอมไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้หอมผ่านโซเชียลไปเพราะส่งจุ๊บไปให้โซเชียลทีนึง คำถามสุดท้ายฮะถ้าน้าค่อมขออะไรได้หนึ่งอย่างหรือจะเปลี่ยนนิสัยพฤติกรรมอะไรก็ได้ของแม่เอ๋น้าค่อมจะขออะไรแล้วก็ถามแม่เอ๋เหมือนกันนะคะมีเวทมนต์วิเศษเลยเสกปุ๊บให้เขาหายเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งอย่างอยากให้เขาหายเป็นอะไร
เปลี่ยนอย่างไรเปลี่ยนให้มันเลิกซ่อนตังค์ได้นาทีบอกทีใครๆก็ช่วยได้สาธุไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนได้ให้มันเลิกซ่อนตังค์เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันให้ฉันมาเนี่ยสมมติเรามาให้ฉันมา1,000นี่นะฉันต้องจ่ายค่าข้าวค่าน้ำเปล่าค่าทิชชู่ค่านู่นค่านี่แต่ฉันต้องจ่ายทุกอย่างแต่ซ่อนตังค์ฉัน1,000ไม่จ่ายอะไรเลยเก็บไว้เงียบเลยเพอไม่เปิดรถมาเนี่ยโอ้เงินเยอะกว่าฉันอีก
ขอให้เขารักเราก็พอแล้ว
โอ้ย นี่เนี่ยไปหล่อซะแล้วเนี่ย
นี่แหละคำนี้
โอ้เนี่ย
เขาจะรู้ว่าเรารักเขาแค่ไหนเขาต้องเป็นอย่างนี้เขาเป็นคนปากร้ายใจดี
ซาดิสเหรอ
เหมือนที่แบงค์ชินอะ
เหมือนกันไหม <laughs> มึงไม่น่ามาถามกูเลย
ไม่
อยู่กันมาตั้งเนี่ย50
ฮะ
ปีไม่เคยถามว่าผัวเหนื่อยไหมไม่เคยถามเลย
ไม่เคยถามเลยเหรอ
ไม่เคยถามว่าเหนื่อยไหมแต่จะบอกกับลูกว่าพ่อเหนื่อยนะ
ให้กำลังใจพ่อค่อมหน่อยเพราะว่าพ่อค่อมเขาบอกว่าเขา
ใช่
เออ
ไม่เคยได้กำลังใจจากแม่เอ๋เลย
เราห่วงหาแต่ฉันน่ะเป็นคนที่แข็งไม่ใช่คนหวานแต่ทุกวันนี้ถึงเวลาเราโทรหาผัวเราทำงานอยู่ไหนทำงานเหนื่อยไหมอะไรไหม
แต่แม่โทรหาพ่อตลอด
เพราะความห่วงใยของเราแต่แค่คำหวานที่เรามันไม่มีอ่ะแต่เราห่วงและรักผัวเรามากไอ้ผัว
รักนะแต่ไม่แสดงออก
นะจะไม่แสดงออกโถก็มีผัวอยู่เหี่ยวอยู่คนเดียวจะไม่รักผัวเลยไปรักใคร
อืม
เออส่งมินิมา
อ่าอ่ะ
mini heart ให้พ่อหน่อย
นี่รักนะเยินรักนะ
อ่า เออ
ถามว่าเมียไม่รักเมียรักนะรักที่สุดนะเยิน
โอเคยังไงก็ขอบคุณนะคะทุกคำถามที่ส่งกันเข้ามาทั้งฝั่งคุณพ่อแล้วก็ฝั่งไอซ์นะคะคลิปนี้ก็จบลงแล้ว
ใช่ ขอบคุณนะคะที่อยากรู้เรื่องราวในครอบครัวของเราที่สนใจในครอบครัวของเราก็ข่อให้รักและติดตามครอบครัวของเราไปเรื่อยๆนะคะมีอยากให้ทำอะไรทำอะไรบอกเลย
ใช ใช่
เราจะทำให้เราจะทำให้
ถ้าทำได้เราก็จะทำให้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์ไอด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ไอด้วยนะใช่ไหมแม่
ใช่ใช่กดฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคนทุกคนเราจะได้เห็นผลงานได้เห็นพ่อเห็นแม่ผัดกันแหลมโพหน้าจอให้เห็นกันทุกคนค่ะ
ได้เลยและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะสปอนเซอร์ใจดีนะคะถ้ามีก็เข้ามาได้แล้วค่ะ
เข้ามาได้เลยค่ะเข้ามาได้เลยเข้ามาได้แล้วค่ะลูก
เอามาได้แล้วเหรอ
คลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบา
บาย
ย